ไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะฮะซึ่งสามารถปรับมุมได้ด้วยนะครับ เวลามีรถวิ่งสวนทางมามันจะปรับให้อัตโนมัตินะฮะ ส่วนไฟส่องสว่างกลางวันอย่างนี้ก็จะเป็นตัว C นะฮะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน กระจังหน้ามีขนาดใหญ่นะฮะนี่เป็นช่องรางแบบนี้นะฮะ โลโก้ Ford นะมีขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับและตรงนี้ก็เป็นที่ฉีดน้ำแล้วก็จะมีที่ลากจูงครับอยู่สองด้านนะด้านขวากับด้านซ้ายนั่นเองนะครับล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับยาง สองสองห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะฮะช่วงล่างด้านหน้านะฮะก็จะเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นนะครับนี่แล้วก็มี คอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะฮะข้อดีของคอยสปริงนะครับก็ช่วยรักษาสมดุลของตัวรถนะในขณะที่มีการขับขี่ตัวบันไดเหยียบนี่สามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยนะฮะผมลองขึ้นไปขย่มแล้วก็โอเคนะรับน้ำหนักได้ดีส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับก็จะเป็นแบบคอยสปริงแล้วก็มีหวัดลิงก์เหล็กกันโคลงเหมือนกันครับนี่หวัดลิงก์อยู่ตรงนี้
นี่คือเสียงเครื่องยนต์นะครับของ Ford Everest Wildtrak ฮะ เมื่อกี้เราฟังข้างนอกไปแล้วก็ได้ยินเสียงเครื่องประมาณนึงนะครับแต่เข้ามาข้างในแล้วก็เป็นไงเงียบไหมในส่วนของเบาะนั่งคู่น่าจะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ Wildtrak นั่นเองนะฮะเป็นสีส้ม มาดูในเบาะแถวสองกันบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลยนะแผงประตูด้านข้างนะก็จะเหมือนข้างหน้านะบุนุ่มแล้วก็เดินด้ายสีส้ม เบาะนั่งแถวที่สองนะครับคุณสามารถจะพับลงมาได้แบบนี้นะฮะเอานี่ลงไปก่อนแล้วก็ดึงตรงนี้สลักตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นที่เสียบไฟนะขนาดสองร้อยสามสิบโวลต์ นี่ เอาไว้เสียบไฟนะครับตรงนี้ก็เป็น ยู เอส บี เอ กับ C ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับพัดลมแอร์นะฮะที่นั่งโดยสารตอนหลัง มาดูที่นั่งตอนหลังกันบ้างครับตรงนี้เปิดมามีอะไรบ้าง เขาจะมีที่ค้ำมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะค้ำให้ดู นี่ดึงตรงนี้ออกมา แล้วก็มาเสียบกับตรงนี้นะฮะมาติดกับตรงนี้ เปิดมาก็จะเป็นแม่แรงหรืออะไรต่างๆก็จะเก็บไว้ตรงนี้ อืม เปิดให้ดูเลยนี่เป็นที่เก็บแม่แรงนะฮะของรถ ส่วนเบาะแถวสามปรับพับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะฮะเขาก็จะมีบอกเลยเนาะ L ก็คือ left ซ้าย R right ขวานะอ่ะลองปรับดู ปรับตัวขวาก่อน ก็จะพับราบเรียบไปเลยแบบนี้นะฮะคุณไม่ต้องออกแรงเลยนะ นี่คุณก็จะได้พื้นที่ว่างแบบนี้นะครับคุณสามารถจะนอนเล่นตรงนี้ก็ได้นะฮะ ถือว่านอนได้นะพับไปแล้วมันก็มีพื้นที่เยอะเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับสามารถวางน้ำได้นะขวดเล็กก็วางได้ขวดใหญ่ก็วางได้เหมือนกัน ถือว่าอรรถประโยชน์จริงๆนะสำหรับเบาะแถวสามนะครับ นี่ก็เป็นเข็มขัดนิรภัย แล้วก็จะมีแอร์มาให้ด้วยนะ ในเบาะแถวสามแอร์สองตัวหนึ่ง สองตรงนี้ แล้วก็จะมีไฟ ส่องสว่างนะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าหรือแขวนอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ นี่ ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะสำหรับเบาะแถวสามปรับไฟฟ้าแบบนี้ ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ